สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีซอสที่ผมว่าเอ่อน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลย เป็นเรื่องของการให้อภัยตัวเองครับ คือคำถามมันเรียบง่ายมากเลยนะ แต่ผมว่ามันทรงพลังมากเลย ที่ผู้ฟังท่านหนึ่งส่งมาให้เราเจาะลึกกันคำถามก็คือทำไมการให้อภัยตัวเอง มันถึงได้ยากกว่าการให้อภัยคนอื่นเป็นร้อยเท่า
ค่ะ เป็นคำถามที่ อื้อหือจี้ใจดำมากเลยนะคะ เพราะหลายครั้งเราจะติดอยู่กับคำถามแบบวนๆอยู่ในหัวว่า ถ้าวันนั้นไม่ทำแบบนั้นนะ
ใช่เลยครับ
หรือฉันน่าจะดีกว่านี้อะไรแบบนี้
มันเหมือนมีห้องพิจารณาคดีอยู่ในหัวเราเลยนะครับ ที่แบบเราเป็นทั้งจำเลยเป็นทั้งอัยการ
เป็นผู้พิพากษาด้วยในคนเดียวกัน
ใช่ แล้วเราก็ตัดสินลงโทษตัวเองแบบหนักมาก หนักที่สุดเสมอเลย วันนี้เราเลยจะมาใช้ซอสที่ได้มานี่แหละครับ ทั้งหมดความจาก Psychology Today ทั้งงานวิจัยของดรคริสตินเนฟมาลองหาทางออกจากห้องพิจารณาคดีนี้กันดู
เป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ซึ่งมันก็ตรงกับแนวคิดหลักในซอสที่เราได้มาเป๊ะเลยนะคะ คือเจ้าเสียงนี้มันทำหน้าที่เหมือนอัยการในหัวเราอย่างที่ว่าเลยค่ะ คอยชี้ความผิด คอยบอกว่าเราไม่ดีพอ และอัยการคนนี้นี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวการสำคัญเลยที่ขังเราไว้กับเรื่องในอดีต
แต่ว่าเอ่อผมขอแย้งนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือเจ้าเสียงวิจารณ์ภายในหรืออัยการในหัวเนี่ย บางทีมันก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับ มันเป็นเสียงที่คอยแบบผลักดันให้เราพัฒนาตัวเอง ไม่ให้เราทำผิดซ้ำอีก
อือหือ
ถ้าไม่มีเสียงนี้เลย เราอาจจะกลายเป็นคนแบบไม่เอาไหนไปเลยหรือเปล่า
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีมากค่ะ แล้วก็จริงในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือเสียงวิจารณ์ภายในเนี่ย จุดเริ่มต้นของมันดีค่ะ คือเพื่อปกป้องเราจากความผิดพลาด แต่ปัญหาที่เอ่องานวิจัยของดรเนฟชี้ให้เห็นชัดเจนก็คือ เสียงนี้มันมักจะทำงานเกินหน้าที่ไปมาก มันไม่ได้เกิดจากนิสัยไม่ดีของเรานะคะ แต่มันเกิดจากการเรียนรู้ในสังคมที่ว่ากันง่าย ๆ ก็คือให้รางวัลกับความสมบูรณ์แบบ
อ่า แล้วก็ลงโทษความผิดพลาด
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้สมองเราสร้างทางลัดขึ้นมาว่า ถ้าฉันทำผิดเท่ากับฉันเป็นคนไร้ค่า พอเป็นแบบนั้นปุ๊บอัยการในหัวเราเลยเปลี่ยนบทบาทเลยค่ะ จากที่เคยแค่ตักเตือนเพื่อป้องกัน กลายเป็นฟ้องร้องเพื่อทำลายคุณค่าในตัวเราไปเลย คือมันแยกไม่ออกระหว่างการทำผิดพลาดกับการเป็นความผิดพลาดไปแล้ว
โห
ดังนั้นการให้อภัยตัวเองมันเลยให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังปล่อยให้คนเลวลอยนวลซึ่งมันขัดกับความรู้สึกพื้นฐานของเรามาก
เข้าใจเลย แปลว่าจริงๆอัยการคนนี้หวังดี แต่ว่าใช้วิธีที่
ๆ รุนแรงเกินไป
จนกลายเป็นการทำร้ายจำเลยคือตัวเราเองซะอย่างนั้น แทนที่จะช่วยให้เราเรียนรู้ กลับดึงให้เราจมอยู่กับความรู้สึกว่าฉันมันไร้ค่า
ถูกต้องเลยค่ะ และแก่นของการออกจากห้องพิจารณาคดีนี้ ไม่ใช่การปฏิเสธว่าเราไม่ผิดนะคะ แต่มันคือการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ผิดพลาดได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราสามารถเติบโตจากความผิดพลาดนั้นได้ นี่คือจุดที่ต้องเปลี่ยนโหมดจากอัยการ มาเป็นโหมดผู้เรียนรู้ค่ะ
พอพูดถึงการยอมรับความเป็นมนุษย์แบบนี้ ผมว่ามันไปสะกิดอีกปมหนึ่งเลย
ค่ะ
คือหลายคนอาจจะคิดว่า เดี๋ยวนะ ถ้ายอมรับว่าพลาดได้ง่าย ๆ แบบนี้ มันจะกลายเป็นหาข้ออ้างให้ตัวเองต้องไม่รับผิดชอบหรือเปล่า
อืม
ความกลัวนี้มันเป็นอุปสรรคใหญ่ไหมครับ
เป็นอุปสรรคชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ และเป็นความเข้าใจผิดที่ซอสทุกชิ้นพยายามจะแก้ไขเลย ในความเป็นจริงกระบวนการให้อภัยตัวเองที่ถูกต้องเนี่ย มันตรงกันข้ามกับการปัดความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิง ในบทความเขาสรุปขั้นตอนสำคัญไว้ สาม ส่วน ซึ่งมันเหมือนกระบวนการในศาลที่ยุติธรรมมากๆเลยค่ะ ส่วนแรกเลยนะคะ คือการยอมรับความจริง เหมือนการที่จำเลยยอมรับสารภาพต่อหน้าศาลแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ใช่ ฉันทำสิ่งนั้นจริงๆใช่ค่ะ
โดยไม่บิดเบือน
ไม่หาข้ออ้าง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ตีตราตัวเองเกินจริง เช่น ยอมรับว่า ฉันทำงานชิ้นนี้พลาด ไม่ใช่สรุปเหมารวมว่า ฉันเป็นคนล้มเหลว
อ่า คือตัดสินที่การกระทำไม่ใช่ที่ตัวตนของเรา
ใช่ค่ะ
เหมือนยอมรับข้อกล่าวหา แต่ไม่ยอมรับคำตัดสินที่ว่าเราเป็นคนเลวสินะครับ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย ส่วนที่สองคือ การรับผิดชอบอย่างเหมาะสม หรือถ้าเปรียบเทียบก็คือการชดใช้ค่าเสียหาย หากการกระทำของเรามันไปกระทบคนอื่น การให้อภัยตัวเองที่แท้จริง จะผลักดันให้เราไปกล่าวคำขอโทษ
หรือแก้ไข
ใช่ค่ะ ไปแก้ไขในสิ่งที่เราทำได้ นี่คือการแสดงวุฒิภาวะ ไม่ใช่การหนีปัญหาเลย และส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือการปล่อยตัวเองจากการลงโทษซ้ำๆ เมื่อเรายอมรับความจริงแล้วรับผิดชอบแล้ว ก็ถึงเวลาที่ผู้พิพากษาต้องปล่อยจำเลยเป็นอิสระค่ะ ไม่ใช่การลืมนะคะ ไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการตัดสินใจอย่างมีสติว่าจะไม่พาตัวเองกลับไปขึ้นศาลในคดีเดิมซ้ำ
เป็นการเลือกที่จะวางอาวุธที่ใช้ทิ่มแทงตัวเองลง
ๆ ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยครับ แปลว่าจริง ๆ แล้วการโทษตัวเองไม่หยุดหย่อนมันเหมือน มันเป็นพลังงานที่รั่วไหลออกไปเฉย ๆ เลย
อืม
แทนที่เราจะเอาพลังงานนั้นไปซ่อมแซมความเสียหาย ไปสร้างสิ่งใหม่ เรากลับเอามันมาทุบตีตัวเองให้พังกว่าเดิม
จริงค่ะ
การให้อภัยตัวเองที่แท้จริง จึงนำไปสู่ความรับผิดชอบที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่การปล่อยปละละเลย
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ คือการเปลี่ยนพลังงานจากการทำร้ายตัวเอง มาเป็นการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง
และทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า เรากำลังอยู่ในโหมดเรียนรู้หรือแค่กำลังจมอยู่กับการลงโทษตัวเองไปวันๆ ในโน้ตที่ผู้ฟังให้มา มีการขีดเส้นใต้ประเด็นนี้ไว้ด้วย เรื่องการแยกแยะระหว่างความผิดกับความรู้สึกผิด
ค่ะ
ช่วยขยายความจากซอสหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ประเด็นนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย ในทางจิตวิทยา สองคำนี้ต่างกันชัดเจนมาก ความผิดในที่นี้หมายถึงการกระทำที่เป็นข้อเท็จจริง มันเกิดขึ้นแล้ว เป็นเหตุการณ์ในอดีตไปแล้ว ส่วนความรู้สึกผิด คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นตามมา
อ๋อ
สิ่งที่น่าสนใจคือ เราสามารถเรียนรู้จากการกระทำได้ค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับอารมณ์นั้นไปตลอดชีวิต
ครับ
การเรียนรู้คือการมองย้อนไปที่การกระทำแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำได้ยังไง แต่น่าเสียดายที่อัยการในหัวเรามักจะข้ามขั้นตอนนี้ไป แล้วลากเราไปจมอยู่กับอารมณ์ของความรู้สึกผิดแทน
ทำให้เราวนอยู่กับการด่าทอตัวเอง
ใช่ค่ะ
เหมือนเราเอาอารมณ์มาปนกับข้อเท็จจริงจนมันแยกไม่ออก
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้คือ การลองถามตัวเองเบาๆ ด้วยความเมตตาดู ถามว่าที่เรากำลังรู้สึกแย่ และโทษตัวเองอยู่ตอนนี้ เราทำไปเพื่ออะไร เพื่อการเติบโต หรือเพื่อการลงโทษ
อืม
ถ้าคำตอบในใจมันเอ็นเอียงไปทาง เพื่อการลงโทษ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกแย่ นั่นเป็นสัญญาณแล้วค่ะ ว่าถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนบทบาทแล้ว
โอเคครับ งั้นพอเรารู้ตัวแล้วว่ากำลังลงโทษตัวเองอยู่ สิ่งที่ซอสต่างๆ โดยเฉพาะงานของดรเนฟแนะนำก็คือการใช้ความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion เข้ามาช่วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมว่านี่คือการแนะนำทนายฝ่ายจำเลยเข้ามาในห้องพิจารณาคดีของเราเสียที
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ใช่เลย self compassion คือทนายที่คอยปกป้องคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเรา
งั้นเรามาลองฝึกเป็นทนายให้ตัวเองกันดูสักครู่ดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
อยากชวนผู้ฟังลองนึกถึงเรื่องหนึ่งที่ยังคงรู้สึกผิด ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือใหญ่ก็ตามนะครับ พอนึกถึงเรื่องนั้นแล้ว ลองจินตนาการว่า ถ้าเพื่อนสนิทของเราเป็นคนทำเรื่องนี้ แล้วเขามาเล่าให้เราฟังด้วยความเสียใจ เราจะพูดกับเขายังไงครับ
อืม
เราคงไม่พูดซ้ำเติมใช่ไหมครับ เราอาจจะพูดว่า เฮ้ยแก มันพลาดไปแล้ว แต่แกไม่ได้เป็นคนแย่นะ
ใช่ใช่
หรือไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ หรือใครๆก็เคยทำพลาดกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
คำพูดเหล่านี้แหละครับ คือบทพูดของทนายฝ่ายจำเลย
และสิ่งที่ดรเนฟบอกให้เราทำก็คือนำคำพูดที่อ่อนโยนและความเข้าใจที่เราพร้อมจะมอบให้เพื่อนเสมอ กลับมาพูดกับตัวเอง นี่คือแก่นของ self compassion เลยค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆนะคะ มันมีงานวิจัยที่น่าทึ่งมาก เขาพบว่าทหารผ่านศึกที่เผชิญกับภาวะ พี ที เอส ดี เมื่อได้รับการฝึกเรื่อง self compassion เนี่ย จะมีแนวโน้มในการฟื้นตัวทางใจได้ดีกว่ากลุ่มที่เน้นการสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองหรือ self esteem อย่างเดียวเสียอีก
โห นั่นน่าสนใจมากเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่า self esteem หรือความภาคภูมิใจในตัวเอง มันมักจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไข
อืม
เงื่อนไข
ใช่ครับ
คือเราต้องดีหรือเก่งหรือประสบความสำเร็จ ถึงจะรู้สึกดีกับตัวเองได้ แต่ self compassion มันไม่มีเงื่อนไขค่ะ มันคือการใจดีกับตัวเองได้แม้ในวันที่เราทำพลาดที่สุด
อ๋อ
มันเลยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังกว่าในยามที่เราล้มเหลว เพราะมันสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เรากล้ายอมรับความจริง และเรียนรู้จากมัน แทนที่จะมัวแต่ปกป้องตัวเอง จากเสียงของอัยการที่ไม่เคยหยุดพัก
เข้าใจแล้ว แสดงว่าการฝึกใจดีกับตัวเองนี่ ไม่ใช่การคิดบวกแบบหลอกตัวเอง แต่เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่มีเหตุผลรองรับชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ
ทีนี้คำถามคือ การฝึกแบบนี้มันจะทำให้ความรู้สึกผิดหายวับไปเลยไหม หรือว่าชีวิตหลังคำตัดสินมันเป็นยังไงต่อครับ
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันจะช่วยจัดการความคาดหวังของเราได้ดี ซอสทุกชิ้นย้ำตรงกันเลยว่า การให้อภัยตัวเองคือกระบวนการไม่ใช่เหตุการณ์
Process not event.
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ มันไม่ใช่การกดปุ่มลบแล้วทุกอย่างจะหายไปตลอดกาล เป็นเรื่องปกติมากนะคะ ที่บางวันเราอาจจะรู้สึกดี เหมือนคดีสิ้นสุดแล้ว แต่ในบางวันความรู้สึกผิดนั้นอาจจะย้อนกลับมาทักทายเราอีก
อาจจะมีอะไรมาสะกิด
ใช่ค่ะ มีอะไรมาสะกิดให้นึกถึงเรื่องเก่าๆขึ้นมา สิ่งสำคัญที่ต้องบอกตัวเองคือ นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยา เหมือนแผลที่กำลังจะหายดี บางวันก็อาจจะมีอาการคันหรือเจ็บแปลบขึ้นมาบ้าง เป็นธรรมดา
เข้าใจเลยครับ เหมือนการเดินทางที่เราอาจจะมีบางช่วงเผลอเดินถอยหลังไปก้าวหนึ่ง แต่ทิศทางโดยรวมยังคงมุ่งไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การไม่รู้สึกแย่เลย แต่อยู่ที่ว่าเมื่อความรู้สึกนั้นกลับมา เราจะรับมือกับมันยังไง เราจะเรียกอัยการคนเดิมกลับมาฟ้องร้องตัวเองใหม่ หรือ
หรือเราจะเรียกทนายแห่งความเมตตาที่เราเพิ่งฝึกกันไปเข้ามาทำหน้าที่แทน
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเลือกที่จะไม่ซ้ำเติมตัวเอง แต่เลือกที่จะปลอบโยนตัวเองแทน ในทุกครั้งที่เราทำแบบนั้น เราก็กำลังค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์ใหม่กับตัวเองที่อ่อนโยนขึ้น
อืม
เหมือนค่อยๆ แก้ไขกฎหมายในห้องพิจารณาคดีส่วนตัวของเราทีละมาตราเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือการฝึกฝนกล้ามเนื้อแห่งความเมตตา ยิ่งฝึกบ่อยเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแรงแล้วก็จะทำงานได้โดยอัตโนมัติมากขึ้นเท่านั้น
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกโซสต่างๆ ที่ผู้ฟังส่งมาให้ในเรื่องการให้อภัยตัวเองกันอย่างเข้มข้นเลยนะ ถ้าจะให้สรุปใจความสำคัญ ก็คือการให้อภัยตัวเองมันไม่ใช่การปฏิเสธความผิดพลาด
ค่ะ
แต่มันคือการยอมรับความเป็นมนุษย์ของเราอย่างเต็มรูปแบบ คือการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น และที่สำคัญคือการตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไป โดยที่ไม่ต้องแบกหินแห่งการลงโทษตัวเองไว้ตลอดเวลา
ค่ะ และอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยประโยคนึงที่สรุปแนวคิดทั้งหมดนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ไม่เคยพลาด เพื่อที่จะคู่ควรกับการให้อภัย
อือหือ
การให้อภัยไม่ใช่รางวัลสำหรับคนสมบูรณ์แบบค่ะ แต่เป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนที่อยากจะเติบโตและใช้ชีวิตต่อไป
เป็นประโยคปิดท้ายที่ยอดเยี่ยมมากครับ ต้องขอบคุณผู้ฟังท่านนั้นสำหรับซอสที่มีประโยชน์มากๆนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ใช้เวลาร่วมกันในการสำรวจหัวข้อที่ลึกซึ้งนี้ หวังว่าการเจาะลึกในครั้งนี้จะมอบมุมมองและเครื่องมือให้เราค่อยๆ ใจดีกับตัวเองกันมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ